ตอนนี้ก็ช่วยกันครับคนละไม้คนละมือครับเพราะว่างานไม่เร่งเท่าไหร่นะ รถคันหนึ่งมีปัญหาก็ต้องแก้ไขช่วยกันนะครับปัญหาเล็กน้อยครับตัวนี้นะฮะ คนขับจะไม่คุ้นชินนะครับรอบต่ำไปนิดนึงนะฮะฟางไม่ออกครับติดตู้พี่น้องนะฮะ ไม่เป็นไรค่อยๆเรียนรู้นะครับ แปลงนาก็เสร็จแล้วนะไอ้หนุ่มเก็บเรียบแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็มาจอดช่วยเจ้าระเบียบกันนะครับ ไม่รู้กี่คนตอนนี้ลุมคันเดียวนะ
ไม่ได้ขันไหนก็เนาะคนนั้นนี่เนาะ ไปเลยได้ขันเลย
โอ้ขอโทษครับ
เป็นไงครับจารย์หยกอาการเป็นไงครับอาการเป็นไงบอกสิ
มันค่าตู้ครับ
มันคาตู้ เอ้ยมีแต่คารูมันคาตู้วะ
ครับผมเดี๋ยวผมจับไปให้ครับ
มันแค้น
นะครับดูฟางมันอัดอยู่ข้างในพี่น้องนะ ต้องดึงออกนะฮะ
ต้องจกออกครับ
ต้องจกครับต้องจกนะฮะ คาดว่าน่าจะรอบต่ำนะครับเพราะว่าเรามือใหม่เนาะนะฮะ ไม่ว่ากันนะครับ รอบเครื่องต่ำไปนิดนึงมันก็เลย ทำให้หมุน ไม่ทันนะปั่นฟางไม่ออกนะ
2,000แท้
อีกหน่อยก็ซัดสัก 2,500 รอบนะครับวิ่งเป็นม้าเลยนะครับพี่น้องครับแต่ว่าข้าวเนี่ยหกกระจายนะฮะ
โดนไปคือครบ
อ้าว ปัญหาเล็กน้อยครับตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะ แก้ไขได้อยู่แล้วนะครับทีมการมาตรฐานหวานเย็นนะ
อย่าไปเลย
ปล่อยฝาลงมาก็ทับคอกันหมดแล้วพี่น้องนะ เมื่อกี้ก็เจอพี่น้องรถเกี่ยวจากพิษณุโลกนะเจ้าช้างเดี๋ยวไปถ่ายคลิปเจ้าช้างด้วยนะฮะวันนี้นะ
เห็นแต่หลังไว
เจ้าว่ายังนั่นไว้พี่น้องเอ้ย โชคดีที่มีขาเต็นท์มาด้วยนะฮะ
ศักดิ์สิทธิ์นะครับขาเต็นท์วัด
นี่
บูชามานะครับ
มีปัญหาทุกงานนะพี่น้องนะครับทำอะไรก็ต้องมีปัญหาทั้งนั้นแหละนะครับแต่ปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
เอา ให้มันตึงทีเดียวเลยเด้อ
เนี่ยบอก
ก็ต้องล้วงออกครับล้วงฟางออกก่อนนะพี่น้องนะ
บอกเขาเนี่ยบอกเขาอยู่ บอกเขาเนี่ยบอกมันลืนเขาอยู่กับแขน
เดี๋ยว ขึ้นทีเดียวเลยนะ
เขาไปอะไรตัวนี้
เสี่ยเท่ก็เจองานหนักนะครับไปอันดับแรกไปท่านาโพก็นอนนา
เอารอบมึง
เรียนรู้ไปน้องเอ๋ยนะครับ
ลองอัดก่อนเอา
ลักรถเกี่ยวก็ต้องแบบนี้แหละ มีทุกอารมณ์มีทุกรสชาตินะฮะ นอนนาบ้างอาบน้ำบ่ออาบน้ำสระบ้างนะฮะ
พี่จิม
น้ำเตยเป็นน้ำเตย
น้ำเตยไรเหรอ
น้ำเตยจำดีวะ
งานใช้หัวนะ
งานด้านขางได้ป่ะครับ
ฮะ
งานด้านขางได้ป่ะครับ
งัดไปพูดบ่
เดี๋ยวลองมากันอีกก็ได้ครับไม่มีช่องพอดีเลยครับ
เอาดิ
ต้องหาป่องนะหาป่องหาช่องนะแต่ได้งัดนะฮะ
มีอ่ะสั่น มันสั่นปวด
เอา
เด้อมือเด้อมือเด้อ
สั่นก็มีก็สั่นกัน
ก็ได้ยอก
ไปดูทางตูดครับอาจารย์หยกกำลังงัดอันตูดครับ
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ติงบ่ติงบ่
เดี๋ยวเอาตัวย่างงัดเครื่องนะ
ระวังถึงรถเด้องัดนะ ทางหน้าไม่หู้กับเราเด้
ได้ไหมครับเอาด้านถอยหลังนะครับ
ฮะ
ด้านถอยหลังนะครับ เอ๊ะ
เดี๋ยวหาหวัง ขึ้นยาวแต่บัดยาวก็ได้ เดี๋ยวจะบอกว่าทางกันที่แรก
ได้ไหมครับ
มันดีไหม
ได้ระบอกไหมครับ
มันบอลอยู่ผมน่าจะยก
ไม่มี
หนึ่งสอง
บอกทางกันเด้อ ขยับดูขยับดู
หนึ่งสอง ได้ไหมครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาเล็กยาวว่าพี่ก็ได้เล็กสั้นได้ไหมผม
เอายาวข้างหลังมา
เราเล็กยาวไปเราหนาจะมีแห้งกว่ากัน
บ้างนี่มันไม่มองจังหวะ
น้อยมองสอด
อันนี้ได้มันเอาเนี้ย
มันไม่มองทำงัดไหมแต่เดี๋ยวหัวนั่น
มีช่องอยู่ดอกจัก30 เซนที่ตั้งไง
ได้ป่ะครับ
เอายก
หนึ่งสอง
นั่นแหละ
นี่เย็ดหลอกครับ
ถ้ามันขยับมันก็ได้แล้วพี่น้องเอ๋ย
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเอาเชือกมาเดี๋ยว
ยกออกครับ
รอบ2 วัน
ตอบต่ำเลยไหม
รอบต่ำไปหน่อยอย่างว่าแหละพี่น้องนะครับยังไม่คุ้นนะฮะกับรถนะครับรถก็ใหม่คนก็ใหม่นะเท่าแก่ก็ใหม่พี่น้อง ใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างนะตอนนี้นะ
ได้ครับ
เอาจะมาหัวหน้าจะไป เอา
เดี๋ยวได้หาเนี่ยเอาเลย
เก๊
หนึ่งสอง
เดี๋ยว เอาเลย
โชคดีที่เราเตรียมแป๊บมาด้วยนะ ถ้าไม่เตรียมแป๊บมาเนี่ยก็งานงอกเลยนะ
เอาสตาร์ทเล่นไปเลยบ่ยก
ได้ครับ
ให้มันต้องรวมก่อน
รอบ2 วันไป
ขากี่ขา
เอาออกมาอยู่ไหน เดี๋ยวเขาบ้าง
เอาลองบังก่อนก็ได้ครับ
ติดตู้
จะลองดูนะฮะมันจะออกหรือไม่อาจจะออกอยู่หรอกนะครับเพราะมันหลวมแล้ว
ออกแล้ว น้ำขาดออกที่ทาง
<laughs> ไปเบิ้งฟังผุนน้ำเด้อสายพานหมุนบ่ ควนกลุ่มเลยแต่เก่า
เดี๋ยวกุญแจออกจากเครื่องแล้ว ลูกบอกเบอร์17เอาลงไป
มาดูกันครับมันจะออกหรือไม่นะแต่คาดว่าน่าจะออกนะเพราะมันรวมแล้วนะครับ ล้วงฟางออกกันหมดแล้ว โอเคครับ เรียบร้อยดีนะเรียบร้อยออกแล้วนะครับฟางหมุนแล้วเรียบร้อยนะครับตู้หมุนแล้ว ฟางก็ออกแล้วนะครับ โอเคนะเป็นนั้นว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับข้าวติดตู้นะฟางติดตู้ของเจ้าระเบียบการช่างนะฮะ แก้ไขเรียบร้อยนะฮะก็คนขับก็ปรับนิดนึงนะครับขยับวัดเอารอบขึ้นอีกหน่อยก็ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับเพราะว่า ตู้น่าจะทำมาโล่งนั่นแหละนะฮะเฮียระเบียบนะฮะ นะครับเอาโอเคคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ